ส่งมาให้เฮาแล้วบอลน่ะเออเรียบร้อยดิเฮ้ไปเชียร์สิดิเฮ้ย
อันนี้อันนี้ผมบ่ต้องพากด้วยครับเพราะว่ามีคนพากอยู่ในสนามอยู่แล้วครับ <laughs> นี่แหละครับคนพากครับเพิ่นกำลังไลฟ์สดเนี่ยแต่เพิ่นพากเอง
หนึ่งศูนย์
<laughs> ให้เพิ่นพากเองไปเลย กดน้อยปาดนะครับนึกว่าจะเตะนะครับ
เอาไม่เป็นสองร้อย กินไปกินเลย
ว่ามันก็ซ้ำข่อยละ
ฮะ
แต่มันมีผู้เปิดดีๆมันก็บ่ได้เว้ย
อะไร
แต่มันเตะข่อยเตะบ่ได้
อะไร
มันกอด
โทษโทษโทษ
แต่มีแต่มีผู้ตั้งดีก็ปาดปาดลิบปาดลิบเบิ่นเลยเว้ย
โอ้มา นั่น
เงี้ยว ฮะ
เฮ็ดสู่ข่อยเถอะ
ไปในที่โอแลนด์หน่อยนะมาได้ครับพี่กิ๊ด
มีแท้สนุก
มาโลดแข่งสนุกกันได้เสมอ
ผมลืมข้อหนึ่งเท่า ขอบเอา ขอบเอา ได้ไรเดี๋ยว
คืออยู่ตูด
เอามามา
หนึ่งเท่าเอา
โอ้ยวันนี้มีของเสียบ
หลังเท้า โอ้ยังปาดีนะฮะ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
ถ้ามึงเหงานะบ่ซื้อได้
แต่ตอนกี่อยู่ผมดูว่าไม่คุยผมว่าอย่างเรื่องเรื่องของ
โอ้
มันว่ามันเคยมาเตะอยู่บ่
ฮัลโหลเขาก็รับแขกให้โดนแต่ว่า
ไว้มือนั้นไม่มือเงินที่ว่ามาแต่ไรบ่
ว่าแม่นด้วยบ่
แม่นครับ
ก็ต้องถือหลายอันดิ
เรียกมาใส่
ไม่หนึ่งถือเจ็ดห้าศูนย์ได้ไหม
ป้าวะนี่
แสนแปดพันไหมไหนเงินไหม
โหดครับโหดเนี่ย
อีกอีกหนึ่งพี่น้องพี่น้องด้วยสองแสนไหม
สอง
โอ้ ถ้าปั้น
เจ้าบอลครับตัวนี้สดนะครับตัวนี้สด
นี่ละนี่ละนี่ละ เก็บไปกินเด้อ
ครับครับครับ โอ้สองคุณหมอบอกว่ายืนไกลยังไปยืนไกลอยู่
เรียนแต่ละงวดก็สิมันคักมันเนี่ยเฮ้ย
ยอดเที่ยว
ได้เรียกมาใส่
เขาจะซื้อหลาย
สองเท่า
บ่ถือก็ออกก่อนบูเพื่อนนะบ่ถืออะไร
อืม
แต่เขาเจ้าฝันถือนี่เขาเจ้ามา สองแสนนี่มันเป็นเงินหน่อยๆดิ
อืม
เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห อ๋อโทษเหลือกับไฟก่อน
เอาไปกินสองก็กินเอารถเลยไอ้กี้
สามสอง
สามสอง
สวยงามครับสวยงามน่ารักดี พ้นแล้วพ้นแล้วไอ้ ไก่มันสิลงสนาม
เขาเขาเรียกว่าไก่ยังก่อ
ตากแดดบ่ดีตากแดดบ่เขา
ฮะ ว่าอันเอียงก่อไก่ป่วยกับไก่ยังก่อ
สี่ไก่แก่กับไก่ป่วย
<laughs>
เริ่มพัดหน่อยพูดบ่
สี่สอง
เพราะว่ามันช่วงนี้มันบ่ฟิต
ไม่สองร้อยกว่าสามร้อยพี่
ช่วงนี้ร่างกายมัน
สี่สอง
บ่ค่อยฟิต
มันกรอบบ่
มันมันฝนตกดูเด้มันบ่ค่อยได้ต่อเนื่อง แล้วก็ต้องกินเหล้ากินเบียร์ กำลังก็บ่
โอ้เตียงเสียก็เลยได้ให้โลดิ
นะ
ทั้งเดียวไปเตะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าบ้าน คุยบ้านไม่ให้เตะนี่อะไรบ่ได้
ว้าย ทางนี้เขาก็ตีกันแล้วทางนั้นมันโควิดหลาย
แม่นหลายกับแม่นมูแต่มั่วเสียหลาย
ออก
ไปเจียก็สามมือแล้ว
นี่คือปนคุณหมอหยอดเนี่ย ย่องเนี่ยหยอดเนี่ยคุณต้อง เฮ้ย
ป้าสั่ง
โอ้โห
เฮ้ย
ฮะ
อะไรครับ
มันได้สองมันได้สาม
ออก
นี่มาถึงดังก็เลยเนาะ
ออกเด้อหัน
ยี่สิบ ไปเรื่อยๆ ถูกต้องโอ้โห หกสี่ โอ้ไป
โอ้ตัวยกเลย
ยกเขาดีครับนั่นสอง เจ็ดสี่เสียให้ได้ได้อีกจานนึง เฮ้ยเรียบร้อยดี
เฮ้ย เจ็ด
ก็น้อยเสิร์ฟนะครับ
ฝนตกดูอ่ะช่วงนี้อาจจะตกไข่
จงเงินตะกร้อเมืองสวงนะครับ
โทษโทษ
น้อยเสิร์ฟเข้ากลาง
เป็นไร
เรียบร้อยดี
เยี่ยมอาจารย์นี่นี่นั่งนี่อาจารย์
ไปต้องหาที่ไว้จับต้องหาที่
เอาเสิร์ฟต่อไม่ได้แต้มต่อห้าสี่ได้ไหมจริงๆด้วย
ก็มาเจ็ด
ไปเรื่อยมาไปเรื่อยกูต้องสูเริ่มอ่อนแอแล้ว เห็นจุดบอดกูต้องสูแล้วเจ็ดห้า
ดูข้างไหน
ไปไป ไปหลายวันนะครับเพราะอากาศมันชื้น แปดห้า
ไข่บ้านอย่างเดียวครับ
จะปุ่มเสียงมา
ตีระเบิดมันนี่
เกือบติดเกี่ยวนะครับ
ผมหัวปล่อยได้คุณหมอ
เสือใส่บ่หำ เออนั่นแหละ
โทษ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 
เฮ้ย
อันนี้ก็น้อยเสิร์ฟนะครับ ที่เสิร์ฟ ผมมากเลยรู้จุดแล้วสบายลงไหมครับมาออกครับ
ล็อกเลยล็อกเลยเก้าแล้ว
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆชิงเงินรางวัล
หกหนึ่งหกหก ได้อีกตาหนึ่งอยู่
สี่หมื่นบาทครับ
อยู่เนาะ เดี๋ยวหาที่สุด
ไป ล็อกเลย เรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย มามา มา
โอ้ยโทษครับโทษโทษเป็นรอบข้างในแล้ว กูต้องสูเริ่มตกใจแล้ว
โอเคเสิร์ฟไป ไหนยอด รับได้หมุนหมุนปาด ติดเกี่ยวไม่อยู่นะฮะ
ไม่มีว่าพี่ผู้สอนทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ต้องแตะมือก่อนนะครับ
โอ้เบียดเกมเสียบ
ได้ได้ได้ ไอ้หัวคนนอกบอกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเห็นดีทุกอย่าง
มันยังก็ชี้มันนี่แหละเฮ็ดได้
ครับผม มามาของแถบบ่ใส่เข้า ได้แต้มแล้ว
มีมีบ่บ้าน
เล็กน้อยก็นี่แหละ
เดี๋ยวมือมือเวลาค่ำๆมันตีกัน
ไอ้เนี่ย
ไอ้เพิ่มตีกันเลย
เสิร์ฟเลยครับไอ้กี้
บ่ใส่เข้าเตะเลย
โอเค ไฟมากไฟก็ได้ มาใช้เพิ่ม
ไอ้กี้ แปดแปดเจ็ดครับ
นี่แหละครับมันเถิบนี่ครับ ตั้งมาครับ ไปแล้วครับไป
โอ้ย
โทษครับ
ก๊อตน้อยนี่ไม่อยากจะเตะแล้วนะฮะ <laughs> ก๊อตน้อยไม่อยากเตะแล้ว
โอ้ยเรียกเอาหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ยแต่ก็ไหม
มันสลับกันในหมัว
จะรับก็ได้
พี่ไม่ต้องพูดที่ก่อนหน่อย
อ่า
ทำกันเบิด
ตีกันตีเนี่ย
โอ้ยผมไปอยากคุณหมอ
เยี่ยมพันไหม ว้า
เฮ้ย
เกือบนะครับลืมกดถ่าย น่าแล้วได้แต้ม
เออสุดยอดครับสุดยอด
<laughs> ได้แต้มอีหลี
นี่แม่ลูกของเปิ้ลไหมเปิ้ลร้อยเอ็ดไหม
จะท่าเหมือนเดิมไหมครับท่าแต้มนะครับท่าแต้มหรือเปล่าจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อยนะครับอือหือแต่เกี่ยวได้อยู่นะครับ ฟาวนะครับ ห่วยเน็ต เน็ตติงแรงเกินไป
ตีนะตีนะตีตะกร้อวัตถุดิ
เน็ตมันนั่นกระโดดแห้งเกินไปนะครับลูกนี้นะครับ
ขามไปหลอดไปกินถือซื้อนี่แหละ
ดูจากเน็ตได้นะครับถ้าตะกร้อโดนลูกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
เอาแล้วครับ เอาอะไรไหม
ตะกร้ออยู่บนตะกร้ออยู่บน เรียบร้อยห้าที เออ
โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยนะครับ
ตีหัวแล้วตีหัวแล้ว
เอาอะไร
นี่ถือว่าเตะธรรมชาตินะครับเตะไม่ได้
เอาอะไรไหม ไม่ได้
แต่ดอกคุณหมอว่าพ่อสองอ่ะสิบสองอดหน่อยหัวคนเนาะ
รับผิดชอบเท่าไหร่นะครับเตะธรรมชาติ
ยังจิ ไม่ได้เลย เอาอะไรไหม
ว้า นี่แล้วจินตนาการโดนเล่น
เอาอะไรไหม
อันนี้แต้มนำไปเยอะนะครับ
โอ้เมื่อยเลย
โอ้ยแต่ต้องเข้าเลย
คุณหมอก็เลยเสิร์ฟออก
ทำไมที่หยอดเนาะ
นี่หาเสร็จแล้ว
ไปเลยโอ้ย
คลิปนี้น่าจะสิบกว่านาทีนะครับ
ไม่มี
โอ้ยตัวคุณหมอโอ้ย
จะเสียยัง
ที่สนุกอย่าง
ไปแล้วครับ
เอาก็มันออกกำลังกายสิ
งามครับ
ไม่ตัดอะ
โดนแล้วไป
เป็นเป็นไงครับเมื่อจักรวายุครับเป็นไงลูกเตะซ้ำนิดนึง <laughs>
วันยิ้มสองเลย
ไปได้ มาได้
มา มาเร็ว
โอ้ยโตโตโตมา โอ้ย ไก่ป่วย
เฮ้ยจงไว้นะชี่
ไม่เมา
หนึ่งแปด
อ่ะสิบสองปัดไปหกพันเท่าไหร่ดิ นี่นะโอ้โหเรียบร้อยดี
พันไหนพันหนึ่ง แล้ว
ยัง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 
ไอ้
โอ้โหลูกนี้โดนเกี่ยวนะครับสุดยอดเลยนะครับเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับ
ว่าโทษนะครับว่าได้ตั้งใจว่าสิยกกันไว้จริง
โอ้โห
โย่สวยมา
หนึ่งแปด
เอาเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับ
หนึ่งแปด
อย่าถ้าคุณต้องสมบัติแก่คุณหมออย่ากันคุณหมอ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวนี่
ว้ายังยกเข้ามาเสียอยู่
เนี่ยโมบีเข้ามา
ยังขึ้นยังขึ้น
เห็นบ่
อืม
คุณหมอเลยเช็คจะของมาเนี่ย
หนึ่งต่อแปดลูกนี้จะได้แต้มไหมครับ
ว่ามันเสาหนึ่งเนี่ยนี่มึงเนี่ย
ลองดู
เฮ้ยอยากแล้วอยากแล้วอย่าหยอดเด้อ
ตรงนี้ทางนู้นจะเดินไหมครับต้องเดินนะฮะ
เออนั่นแหม่มันได้แต้มซะโดนแล้วไอ้บอกซะโดนแล้ว
โอ้โห
บอกบอก
เอ
สั่ง้ได้จริงๆนะครับสั่งแต้ม
ยบอกจังไหนแหม่ อย่าให้ไอ้ได้บอกครับว่านั่นเพิ่นดีได้ฮู้จัก
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ตรงนี้ก็เข้ากลางนี่นั่น
ได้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 
ก็ไปบอกคนแม่คนเสียไปแล้ว
มือวีครับ นี่นะเรียกว่าร้อยครับเอาละยากแล้ว
หมดวัน
ทำแล้ว
ฮะ ไปเลย
โอ้
มันร้อยเอ็ดครับโอ้โห
ย
มันก็บ่หลงเข้ามา
ก็จะหอยหัวเดี๋ยวหอยขาเท่ากันเดี๋ยวเจอกันหน่อยหอยหัวเจอกันที่หอยหัว เขาแยกเขาหัวหลอกคือกันไว้หัวหลอกเออได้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 ครับมา
ไป เองเลย เองเลย
เออ
อื้อหือ
โตบอลที่กันตัดคักแค่ มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ ขึ้นได้ขึ้น ประตูแกมสอง
เอาใหม่ครับ
สองเก้า
สองเก้า
ได้ไม่ได้ ว่าแล้วนะครับมันจะได้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ
ไอ้แก้ไอ้แก้
มามาแกเลยแกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำ
เกมแล้วนะครับจบแล้วสิบสองนาทีกว่าโอเคครับ
ไอ้คุณหมอตอนเช้าไว้กินได้ไหม